พี่คะ เป็นหาดสำหรับน้องหมาค่ะ Beach Code of บลูเบอรี่นะคะพี่ๆ อันนี้เป็นแคคตัสนี่นะคะ แล้วถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ตรงนี้หล่นลงมา แข่งฟุตบอล7คน <laughs> ซิงเฮีย ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ มันเป็นโรงแรมที่โจโควิชเนี่ยค่ะ เขามาแต่งงานนะคะ ห้องสวีทที่มันยื่นๆออกมาเนี่ยค่ะ คืนละ 3,000 ยูโรนะคะ หรือประมาณนะคะ 110,000 เกือบ 120,000 บาทต่อ1คืนค่ะ อ่ะสั่งมา FC ฮัลโหล
Hallo?
สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะคะ นั่งทางนี้ดีกว่า ให้พี่ๆเห็นวิว ข้างหลัง ช่วงที่รอรถ ไม่ใช่รอรถดิ รอเรือ 10 โมงเช้านะคะ เรือจะออก เขาให้เรามารอเรือก่อน เรือออก 10 นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่เรายังอยู่ที่ประเทศมอนเตเนโกรค่ะ เนื่องจากว่ายานอสเริ่มจะเบื่อแล้วนะคะ เพราะมันหลายวันแล้วอยากกลับบ้านแล้วนะคะ แต่เรายังกลับไม่ได้ มันมีเหตุผลนะคะ พี่ๆยังกลับไม่ได้เนาะ เราก็เลยนะคะ ตัดสินใจพากันวันนี้นะคะ ซื้อเป็นเขาเรียกว่า boat tour ค่ะพี่ๆเป็นบ้านเราก็มีเนาะแบบเรือล่องแบบดูเกาะดูเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าที่ประเทศมอนเตเนโกรนี่มีอะไรสวยๆงามๆอีก แล้วก็มีอะไรน่าสนใจสำหรับพวกเราสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยว เป็นประเทศที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะพี่ๆเนาะเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจอะไรยังไงมาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปว่ายน้ำกันค่ะ แล้วไปดูเกาะดูทะเลสวยๆกันเนาะอีกมุมหนึ่งของเมืองที่เราอยู่กันค่ะแล่นผ่านแล้วก็คือให้ถ่ายรูปแต่ห้ามลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเดี๋ยวอุ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยนะ นกนางแอ่นเยอะมากเลยค่ะพี่ๆแต่มันไม่ได้เป็นนกนางแอ่นเหมือนบ้านเราอะมันเป็นนกนางแอ่นที่ทำรังจากดินนะคะ มันไม่ใช่จากน้ำลายเนาะเพราะนกนางแอ่นมันก็มีหลายประเภทเนาะอุ้ยเยอะมาก Gibt schon solche. Nicht viel. Vielleicht haben sie nur kleine Runde gemacht.
Ima sve, ima barbuljku.
Imaš ono za
Ага, маленький
meduze.
Сколько это будет стоить?
A sve to dođe 50 evra.
Сколько?
50 evra.
Wie viel verkauft er? 50, 25.
Ничего.
Mhm. Das ist Little fish auch. Schon richtig, Liebling.
Specijalne želje, mi moramo da ispunjamo.
Geht? Ich nehme das. Oh, gut, danke. Wo möchtest du sitzen? Das nicht. Hä? ค่ะที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะ มันชื่อว่าโรงแรมไอโบสตาสลาวิญญานะคะ เป็นโรงแรมระดับโคตรหรูของความหรูนะคะ เป็นคล้ายๆเกาะคล้ายๆกับหมู่บ้านนะคะ ซึ่งจะมีทั้งโบสถ์นะคะ มีพ่อครัวแม่ครัว มีทุกสิ่งอย่างให้บริการไปจนถึงนักขับเครื่องบินเลยนะคะทุกคน โรงแรมเนี้ยนะคะก็จะเป็นโรงแรมที่คนหรูๆหราๆดังๆทั้งหลายนะคะ prominent superstar ทั้งหลายเขาจะมาพักที่นี่ค่ะ ห้องตรงนี้นะคะที่ยื่นออกมาเนี่ยคืนละ 3,000 ยูโรค่ะ เบาๆไม่แพงเลยนะคะ ราคาถ้าบ้านเราก็ 100,000 เกือบ 20,000 บาทนั่นเองค่ะ เป็นโรงแรมนะคะที่นักเทนนิสชื่อดังอย่างโจโควิชเนี่ยนะคะ มาแต่งงานกับภรรยาสาวสุดสวยก็ที่โรงแรมที่นี่เองค่ะ
잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe.
อ่ะแล้วน้องแต่เฟส หนุ่มหล่อของเรา น้ำทะเลสีสวย ขึ้นเรือลง <laughs> ขึ้นเรือ ขึ้นบกกันค่ะ อ่าฮะ เรือตรงนั้นก็มีนะคะ ไปกันค่ะ วาลา มาถึงแล้วค่ะ 10:30 เรามาอยู่ที่เมือง Budva นะคะ เป็นเมืองใหญ่ที่สุดในย่านแถวนี้เลยนะคะ
Nein,
This way
an der Küste.
เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดที่ติดทะเลนะคะ ของมอนเตเนโกรเนี่ยนะคะ มาค่ะ เราจะไป ว่ายน้ำกันค่ะพี่ๆมีหนุ่มน้อยนั่งตกปลาอยู่ แข่งฟุตบอล7คน
Das ist doch von mir.
From Belgrade.
Siehst doch.
Ich kann das nicht lesen.
Grad.
มาจากเซอร์เบีย มาเล่นฟุตบอล7คน <laughs> มาจากเบลกราดนะคะ เหมือนแข่งแบบคนเนี้ยเหมือนแข่งแบบ บ้านเรา แข่งแบบ ข้ามจังหวัดอะไรประมาณนี้ค่ะพี่แต่อีกฝ่ายหนึ่งเห็นแฟนอุ้มมาบอกว่ามาจากเบลกราดนะคะ ฟุตบอล5คน มีด้วยเหรอ คนชอบดูบอลนะคะ ก็ดูไปก็เชียร์ไป จะได้ไปไหมเนี่ย มีเวลา1 ชั่วโมงครึ่งในการอยู่เมืองนี้นะคะ แล้วก็รอไป มาดูประกาศนะคะ ซึ่งเราอ่านไม่ออก แต่เราเดาจากเครื่องหมายออก ห้ามขี่เจ็ตสกี ห้ามรถเข้า ห้ามใช้สารเคมีแชมพูเนาะ ห้ามก่อไฟ ห้ามแคมปิ้งตรงนี้ แล้วก็ห้ามคือน้ำห้ามกิน ห้ามทิ้งขยะ ห้ามเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตาดา พี่ๆคะ เป็นหาดสำหรับน้องหมาค่ะ Beach Code Off เนี่ยนะคะ อ่านไม่ออกค่ะ พี่ๆ แต่รู้แต่ว่าสำหรับน้องหมานะคะ เพราะว่ามีน้องหมามาอาบน้ำค่ะ
Kinder von Kinder.
นี่เฟอร์ซิฟินกินฮันนี่ come hold มาปิเต ให้ยานอสจัดการหน่อยสิ อยากได้ ตุ๊ก ตา
Wie viel? 1 Euro.
อันออโร
Das sind aber große Sachen.
อยากได้ตัว ไหนคะ พี่ๆอยากได้ตัวไหนคะ เดี๋ยวให้ยานอสจัดการ เอ้ยแพนด้านี้ก็น่ารักนะ
Kannst du nichts rausholen, also.
ราคา1 ยูโรนะคะ ต่อ1ครั้ง แต่นางบอกว่า
Brauchst du nicht.
เอา บอกว่าเธอไม่ต้องเอาหรอก เมื่อวันก่อนนะไปหยอดมาแล้วค่ะ หมด2ยูโรไม่ได้สักตัว หยอดตู้แล้วได้โทรศัพท์ด้วยนะคะไม่ได้ iPhone แต่มันจริงหรือเปล่า อันนี้น่าจะจริงอยู่แต่ว่า คงจะไม่มีใครได้พี่ๆตู้อัตโนมัติตรงนี้นะคะ พันนี้คุงมา เงินทางนั้นค่ะ โอเคดูนะคะ คือเงินที่หยอดแล้วไม่มีใครได้ นะคะ
5 Euro, die sind schon so.
อ๋อ มันหยอด20 เซนต์ หยอดตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ตรงนี้หล่นลงมาเป็นของเรา อ่ะ อยากจะลองก็ลองไปค่ะหยอด หยอดปุ๊บ อ่ะลุ้น โน งอ
Witz.
หมดไป2ยูโรไม่ได้สักตัวค่ะพี่พี่ ไปดีกว่าค่ะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวหมดเงินเยอะ Wie bei uns.
Was? Die Kleine.
Ja, oder haben sie da extra reingetan?
Hier.
Das sieht so aus wie Dubrovnik auf der Seite, ne? ห้องน้ำ50 เซนต์15 บาท
Państwowe.
วอลเลย์บอลโอ้ อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ลุงบ่นอะไร ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาพัก อยู่ที่เมืองนี้คือเขาเอา พวกเรามาทิ้งนะคะ2 ชั่วโมงครึ่งเนาะ แล้วตอนนี้เขาก็มารับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกาะ Hawaii ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกเกาะ Hawaii นะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลยถ่ายคลิปไม่สวยเลยค่ะ แต่ดีสำหรับการเดินเนาะ มาค่ะ ไม่มีอะไร ไปเลย ไปเสี่ยงชีวิตมาก อุ๊บ เงียบ ไปค่ะ Wo willst du sitzen? ไม่ได้เวลไป Sing here.
Da dođeš mi ti.
แล้วเกาะ Hawaii Das ist eine Insel เนาะ
Aha.
เป็นเกาะนะคะ
St. Nikola.
ฮะ
Eigentlich heißt sie St. Nikola.
อ๋อ ชื่อจริงๆ มันชื่อซันนิโคลานะคะ แล้วเขามาเปลี่ยนชื่อเป็นเกาะ Hawaii ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปจอบดูนะ คะ
Aber Leute sagen einfach.
โอเคค่ะ มาค่ะพี่ๆ
Ausruhen?
<laughs> ลุงขึ้นเรือมาก็เหนื่อยแล้วค่ะพี่ๆค่ะ นางบอกว่าหยุดพักก่อน อ่ะ พักครับ ชมวิวทิวทัศน์ อ๋อ ไปทำอะไรตรงนั้นเลย
Hier bleibe ich.
เขาบอกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ เอามาค่ะ
So.
มีความคล้ายเกาะพีพีเนาะพี่ๆเนี่ย มีนางแบบนะคะ เดินมา สามีของเราอยู่ตรงนู้น ห้องน้ำนะคะ ให้บริการราคา ไม่รู้ น่าจะ50 เซนต์ก็15-16 บาทเนาะบ้านเรา ตรงนี้มีทางขึ้นเขาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวอุ้มจะพาพี่ๆ ไปดูดอกไม้สวยๆกันเนาะ อ้าว ขึ้นได้แค่นี้เองค่ะ เขาขังไว้เนาะ เขาไม่ให้เราขึ้น อ๋อ เขาขังไว้แล้วก็ อ๋อ มันเป็นหน้าผาค่ะพี่ๆ ไม่เป็นไรก็อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะพา งั้นก็ไปตรงนู้นแล้วกันเนาะ ไปค่ะ เขาไม่ให้เราขึ้น เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รับผิดชอบ ยานอสอยู่ตรงนู้นนะคะ ตัวดำๆ อันนี้คือ ต้นบลูเบอร์รี่นะคะพี่ๆ อันนี้เป็นแคคตัส เป็นลูกของต้นตะบองเพชรนะคะ ซึ่งสามารถกินได้ มันสุก มันอยู่ตรงนู้นค่ะ พี่ๆเห็นไหมคะ แต่ว่าเราไปเก็บไม่ได้เนาะ มีตรงเนี้ย
Guck mir jetzt.
<laughs> โอ้ยขอพระอภัยมันนี้ดิ สวยมาก so nice สีสวยมากเลย น้ำ พอดีนะคะสำหรับอุ้ม ไม่เย็นไม่ร้อนเกินไปเนาะอ่ะพอดี
Auch für mich.
<laughs> ให้ยาน้อย
Auch für mich. Oh.
Very nice, have a look. Give look. อ่ะ
Ist wärmer wie bei uns, oder?
Bisschen.
Schön, schön, schön sauber.
รู้สึกว่าตัวเองดำและดำมาก นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆเราขอจบคลิป boat tour นะคะ1วัน เราออกจากบ้านตอนเวลา 10 โมงเช้านะคะ แล้วก็กลับถึงบ้านนะคะ ตามที่เขาบอกเราไว้ 4 โมงเย็นค่ะ เราจ่ายคนละ 10 ยูโร 10 10 ยูโร 2 คนก็ 20 เนาะซึ่งไม่มีน้ำไม่มีกาแฟอะไรให้ดื่มนะคะ แค่เขาพาเราขับมาแค่นั้นเอง แล้วก็จอดตาม จุดต่างๆที่เขากำหนดค่ะสำหรับวันนี้เนาะ รู้สึกว่าตัวเองดำต้องอยู่ตรงนี้ถึงจะขาว สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ จบกันไปตรงนี้สำหรับทริปทัวร์แล้วก็พร้อมกับวิวสวยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ
I miss you,
ไปแล้วมัวแต่เมาส์ <laughs> สามีไปแล้วค่ะ
난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이.